ทุกคนจ๋าวันนี้ว่าจะลองทำลูกชิ้นปลาดูนะจ๊ะ แต่ว่าซื้อปลามา ทุกคนว่าเป็นปลาดอลลี่หรือปลาอะไร นะเนื้อจะเป็นอย่างนี้จ้ะทุกคน เนื้อจะเป็นอย่างนี้แต่ที่เรา search ดูนะทุกคนแต่ที่เรา search ตามชื่อที่ที่ขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้ search หาไม่เจอ แต่ตรงเนี้ย search หาเจอคำว่า เฮ้ยมอน search หาเจอก็คือเป็นปลาดุกสยามมันเขียนว่าอย่างนั้นเป็นปลาดุกสยามเนื้อขาวอ่ะจ้ะทุกคน เราก็เลยสับสนคำว่าปลาดอลลี่กับปลาดุกสยามนะทุกคนเอออะไรก็ช่างมันเถอะเนาะอันนี้มันหกหกร้อยกรัมเนาะจ้ะหกร้อยกรัม แล้วเราก็มีปลา เราจะรวมกันสองปลานะ อันนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่สี่ชิ้นในในหนึ่งห่อนี้เนาะ แล้วจะใช้ปลามัคเคเรลด้วยเราจะขูดเอาแต่เนื้อนะเรามาดูว่า ลูกชิ้นปลาเราจะเป็นยังไงนะทุกคนเอานี้มาให้ดูเฉยๆจ้ะก็คือจะใช้แค่ตัวนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกัน จะหั่นเป็นชิ้น ก็คือยังคงมีน้ำแข็งเกาะอยู่นิดนึงนะจ๊ะทุกคนจ้ะหั่นเป็นชิ้นเดี๋ยวเอาไปบดเนื้อมันค่อนข้างเหลวไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแต่ก็อยากจะลองทำไม่ได้ก็ทิ้งไปจ้ะอะไรที่ลองได้ก็ลองนะจ๊ะ นี่ยังมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะนิดนึง นี่เกาะเยอะเลย ปลามะเร็วเราจะขูดเอาแต่เนื้อนะจ๊ะเป็นแบบนี้ ขูดเอาแต่เนื้อ ขูดเอาแต่เนื้อหนังมาทำไม โอเคปลารวมกันนี่เนาะจ้ะปลารวมกันนี้ทั้งหมดหนึ่งกิโลจ้ะ ในถุงมันบอกว่าหกร้อยกรัมอันนี้สี่ร้อยกรัมเนาะจ้ะก็คือเป็นหนึ่งกิโลพอดีเนาะเดี๋ยวเราจะไป ปรุงเครื่องกันนะทุกคน ล้างมือเปี๊ยบ จ้ะทุกคนหลายคนถามมาว่าอีแม่ใช้เครื่องปั่นของอะไรเนาะจ้ะอีแม่ก็จะไม่บอกชื่อเนาะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ แบบนี้เนาะจ๊ะทุกคนจ๋า แบบนี้เนาะ นี่จ้ะ กำลังวัตต์อยู่ที่แปดร้อยวัตต์เนาะจ๊ะทุกคนนี่หาซื้อได้นะใช้ดีเลยล่ะต้องบอกต่อนะจ๊ะแต่ว่านั่นแหละตามที่บอกเนาะ จ้ะทุกคนตามที่เห็นเนาะจ้ะก็เป็นปลาสองชนิดที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะจ๊ะ ใครจะเรียกปลาดอลลี่หรือว่าใครจะเรียกปลาอะไรอีแม่ไม่รู้นะจ๊ะแต่อีแม่ search หาก็คือ มันเขียนว่าปลาดุกสยามเนื้อขาวจ้ะทุกคนโอเคตามนั้นนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็เป็นปลามะเคอเรลเนาะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างเนาะจ๊ะน้ำตาลอันนี้เป็นสูตรของอีแม่ด้วยจ้ะ มีน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะต่อปลาหนึ่งกิโลเนาะจ้ะต่อปลาหนึ่งกิโลส่วนผสมนี้เนาะจ้ะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะผงฟูคือเบกกิ้งพาวเดอร์นะจ๊ะทุกคน ผงผงฟูหลายคนถามมาผงฟูคือเบกกิ้งโซดาหรือเบกกิ้งพาวเดอร์พาวเดอร์ด้วยจ้ะเด้อ อันนี้เป็นแป้งมันจ้ะอีแม่ใช้ค่อนข้างจะสามช้อนโต๊ะนะจ๊ะนี่ปริมาณประมาณนี้เลยจ้ะสามช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้เป็นผงปรุงรสกับเกลือนะจ๊ะผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ พริกไทย ปริมาณตามใจชอบด้วยจ้ะอันนี้คือแม่กะเอาด้วยจ้ะอันนี้เป็น น้ำแข็งแต่ว่าน้ำแข็งผสมน้ำเย็นแต่ว่าเราไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเพราะว่า ปลาค่อนข้างจะดูแล้วมันค่อนข้างจะเวลาปั่นแล้วค่อนข้างจะเหลวเนาะจ้ะแต่เดี๋ยวคอยดูเด้อทุกคนเด้อนั่นแหละ ใส่ปลาลงไปจ้ะ ผงฟู แป้งมัน น้ำตาล ผงรสดีกับเกลือ พริกไทย ใครจะใส่ใส่ผงพริกไทยเออผงกระเทียมก็ได้นะแต่อีแม่ไม่ชอบกลิ่นมันนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวใส่ น้ำไปหนึ่งช้อนนะจ๊ะน้ำกับผสมน้ำแข็งหนึ่งช้อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูเนื้อเขาว่าเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน จ้าทุกคนที่แม่คิดว่าได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูเลยว่าเออเป็นจะไงนะจ๊ะ ว่าเนื้อเขาเนียนหรือเปล่าเปิดไปตั้งไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเออเห็นนี้ จ้าทุกคนเนื้อก็จะประมาณนี้เนาะ อีแม่ไม่แน่ใจว่าได้ไหมแต่ก็จริงๆนะเห็นไหมบอกว่าไม่ใช้ไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมมันจะเหลวไปมันก็ค่อนข้างออกเหลวนะทุกคนก็ตามที่บอกอะน้ำแข็งก็คือช่วยให้เอ่อช่วยให้เนื้อจับเอ่อเนื้อบดจับตัวเป็นก้อนกันหมายถึงว่ามันมันช่วยช่วยในการเอ่อ ไม่ให้ทำให้ไม่เหลวนะจ๊ะทุกคน แล้วทีนี้อันนี้เราเราไม่ได้ใส่เยอะนะแต่ไม่เป็นไรเรามีขั้นตอนหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะเอาออก เดี๋ยวมาดูกัน นี่เนื้อ เนื้อเนียนมาก โอเคจ้าทุกคนเห็นไหมเนื้อเนื้อเนียนรสชาติใช้ได้เลยนะทุกคนนะเนื้อเนียนรสชาติใช้ได้เลยเห็นไหมไม่เหลวไม่นี่เกินไปนะ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวแม่ขอจับน้ำ ขอจับน้ำเย็นนิดนึงขั้นตอนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้ตู้แข็งนะจ๊ะ เอาไปแช่ตู้แข็งประมาณสามสิบนาทีนะ สามสิบนาทีเสร็จแล้วเอาออกมานวดสักห้านาทีนะเอาออกมานวดห้านาทีเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาไปแช่แข็งจ้ะ เดี๋ยวเอาปิด เอาไปแช่แข็งนะ จ้าทุกคนน้ำก็เดือดแล้วนะนี่ต้มน้ำเดือดแล้วทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา จะลดไฟลงนะ ลดไฟให้น้ำนิ่งนะทุกคนตามที่เราเคยทำลูกชิ้นเนาะ จ้าทุกคนตามที่ได้บอกว่าเราไป แช่ตู้แข็งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะ น้ำแข็งก็จะเกาะแบบนี้นะจ๊ะ เนื้อปลาเราก็จะได้แบบนี้เราก็จะนวดไปอีกห้านาทีประมาณนี้นะทุกคนนวดไป เนื้อก็จะแบบฟูๆอย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวใช้ช้อนนวดนะเย็นอยู่ ใช้ช้อนนวด เนื้อก็จะละเอียดดีมากเลย โอเคจ้ะทุกคนได้เวลา ปั่นลูกชิ้นอ้าวฝรั่ง
Yes,
มาทำอะไร
I'm gonna push ลูกชิ้น down the water.
เออโอเคอันนี้เป็นน้ำมันพืชมาจากทำไมถึงใช้น้ำมันพืชแล้วก็มือก็ใช้ใช้เอ่อ น้ำแข็งหรือน้ำเย็นจัดนะจ๊ะตามที่เคยทำลูกชิ้นเลยอันนี้เป็นเนื้อปลาล้วนๆนะฮะ
ลูกชิ้นปลา
เออนี่ช้อนจุ่มตอนนี้น้ำนิ่งแล้วนะจ๊ะ ดูว่าเราจะได้ไหมไม่ได้ก็คือไม่ได้นะทุกคนไม่ได้ก็คือไม่ได้เป็นลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นปลาของเรา ปั้นได้ สุกง่ายด้วย
You go down to the bottom and then come up again.
ใช่เพราะว่ามันสุกเร็ววันนี้ เห็นป่ะจ๊ะ ให้ฝรั่งมาช่วยนะ นางไปละ ลูกชิ้นปลาของอีแม่จะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เครื่องปรุงไม่ต่างอะไรจากเอ่อ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่เนาะทุกคนตามใจชอบเลยจะปรุงแบบไหนก็ปรุงนะ แบบนี้เลยจ้ะ ให้ป๊าป๊ามากดให้จม
I'm very good at this.
เหรอ
Yes, pushing down. <laughs> Looking in water.
I think the very good เหรอ
<laughs> I'm good to eat too. Yes,
I mean I mean that
that's I'm good at.
อ่า
Especially if you put it in uh, what you used to have this in. You can have it in
What do you mean?
what you use, what's what quick.
ก๋วยเตี๋ยว
Yeah, that you can have it in if you want.
กินเมื่อวานนะลืมชื่ออีกแล้ว
And what more you use have fish balls in?
What more? What do you mean?
That you use have fish ball in food. It's a roy fish balls.
เหรอ
But ลูกชิ้นหมู is good too, but ลูกชิ้นลูกชิ้นปลา
อันนี้ลูกชิ้นปลา
Yeah, that's
อ๋อแม่นนะลูกชิ้นไอ้นี่หรือเปล่า ลูกชิ้นปลาหมึก จ้าทุกคนเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะจ๊ะปั้นเสร็จแล้ว ต้มทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีเดี๋ยวมาดูนะว่า <laughs> ลูกชิ้นปลาเราเป็นยังไง มีทุกไซส์เลยจ้ะ มีทุกไซส์เลยนะทุกคน ปั้นเสร็จแล้วตามที่เห็น ก็คือเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาให้เรามาให้ทุกคนจ๋ามันค่อนข้างจะทำยากด้วยเพราะว่าเนื้อของปลามันก็จะเหลว ถึงบางคนก็ถึงใส่แป้งเยอะเนาะจ้ะแต่ตามที่เห็นนี่แม่ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเนาะตามที่เห็นในคลิปที่ปรุงปรุงปรุงเครื่องก็เท่านั้นเลย ชวนฝรั่งทำลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
อยากชิมไหม
Prova? Yes, please. I want to eat.
อยากชิมใช่ไหม
Yes.
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสุกแล้ว <laughs> รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสุกแล้วจ้ะทุกคน
She make homemade
โฮมเมดลูกชิ้นปลาลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมู only make homemade ลูกชิ้นปลา Everything is good.
ยาฝรั่งโชคดีนะเนี่ยมีไอเป็น your wife น่ะ
Yes, of course.
หลายๆคนบอกว่าแหมอีแม่โชคดีมีป๊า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 ทำอะไรไม่เป็นเลยนอกจากทำงาน
Because cannot make cannot make food. So if she want food, she have to make by herself.
เอ อ
I cannot make.
เออ ป๊าป๊าโชคดี
Sorry. Yeah.
ใช่ไหม
Yeah.
เออป๊าป๊า โชคดีที่มีอีแม่
That's good. That's good.
อืม ก็คือน้ำกันนั่นแหละจ้ะน้ำกันนั่นแหละเว้าพื้นนะนะเพิ่นนั่นแหละโชคดีที่มีข่อยนั่นแหละเว้าพื้นนี่ก็ ครบสิบนาทีแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเอาไปนอกน้ำเย็นแล้วก็เอ่อเอาไปนอกน้ำเย็นแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่า รสชาติของลูกชิ้นปลาอีแม่กับอีพ่อทำเนี่ยเป็นยังไงเนาะจ้าทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวไปนอกน้ำเย็น ปิดไฟตักออกเลยจ้ะเดี๋ยวไปนอกน้ำเย็นนะ เดี๋ยวล้างเอาน้ำร้อนออกนิดนึงจ้ะทุกคน นี่น้ำแข็งนะจ๊ะ ใส่ลงไปนอกน้ำเย็น ห้านาทีจ้ะเดี๋ยวมาดูกัน สัมผัสได้ไหม นิ่มไปหรือเปล่า ทำค่อนข้างจะยากนิดนึงอะจ้ะลูกชิ้นปลาตามที่บอก ขาวๆอวบๆเลย ขาวๆอวบๆเลยคือเกาเลยอีแม่นี่ จ้าทุกคนก็ นอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะโอเค โอ้ เราลุ้นตลอดทุกขั้นตอนเลยว่า ลูกชิ้นเราจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยเดี๋ยวจะพาป๊าป๊าชิมจิว่าลูกชิ้นปลาเป็นยังไงเนาะจ้าทุกคน
ห่อข้าว to Papa.
ห่อข้าว
Not?
ลูกชิ้นห่อข้าวเห รอ
Not for me?
For you, but I mean, what you make? What you gonna make?
ลูกชิ้นปลา
Yeah, I I I
I
I know, but I mean food.
I can take I can I can take ลูกชิ้นปลา and dip in sweet and sour sauce, no problem. <laughs> If it's only that you mean. <laughs>
โอ้ยพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะให้ป้าป๋าชิมจิห่อข้าวโอ้ยคิดกับจิห่อแต่ข้าวพี่น้อง จ้า
Fill, fill, fill up the box and take sweet and sour sauce and dip.
Yeah,
I can take. I don't need rice, nothing.
you can barbecue, you know that.
I don't need. I just eat like this. I just make them hot a little bit.
แบบนี้แค่นี้เหรอแล้วก็ดิฟกับ น้ำจิ้มเหรอ
Yeah, you yeah. You become barbecue too. That's that's we should try.
Yeah, yes. ลูกลูกชิ้นปลาปิ้ง
ลูกชิ้นปลา
แล้วย่างลูกชิ้นปลา
But first you say
ปิ้ง
ping,
ปิ้งลูกชิ้นปลาเออ
ping. Huh? Yeah.
อ่ะชิม
Yeah. Thank you.
ชวนป้าปาชิมก่อน Give someone look at
I eat half and
อ่ะถือซิจะเอามีดมา
re really good.
นะ
Yeah, it's really good.
I want to show someone like this. เดี๋ยวจะผ่าให้ทุกคนดู เนื้อข้างในนะทุกคน เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้นะ นี่ เอ้ยกี่ลูกแล้วอ่ะ
But I take half.
What's good?
ลูกชิ้นปลาเนาะ
Yeah.
อิชิลูกชิ้นปลา
Yeah. But it not taste like you buy fish balls, you know. If you buy Swedish fish balls, you know, it tastes different, totally different. This is much, much better.
โอ้ยเพิ่นบอกว่าอันนี้แซ่บกว่าอย่าอย่าเสือนางเด้อเพิ่นว่าอันที่ซื้อมานั่นบ่แซ่บซ้ำข่อยเฮ็ดหรอกว่า
Yeah. Pakwan? No.
ใช่เอานี่
Ah, I can take that. Okay, thank you.
ใช้ปลาสองชนิดใช้ปลาสองชนิดคือว่าเนี่ยแหละจ้ะก็ลองทำดูนะนะทุกคน ถูกใจไหมเดี๋ยวจะทำเป็นบาร์บีคิวให้เอาป่ะ
But maybe it's not Leo tomorrow.
พรุ่งนี้หมดแล้วเหรอ
I take Hokao.
เทคห่อข้าวโอ้โหจะห่อได้ข้าวเลย
But
เนาะ
maybe, maybe I have to take two days.
คือเนาะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะก็เป็นโฮมเมดลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่ป้าปะปาน่ะอร่อยมาก <laughs> ทุกคนจ้ะ
It was really good.
<laughs> ทุกคนจ้ะปะปาน่ะอร่อยมาก แต่เราก็คิดว่ามันก็โอเคสำหรับเราในการที่เออเราทำออกมานะก็คือบ่ได้แบบว่าบ่แซ่บเลยเราก็บ่ได้แบบว่าอร่อยมากอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็อยู่ปานกลางนะจ๊ะนั่นแหละก็โฮมเมดลูกชิ้นปลานะจ๊ะทุกคนจ้าบ๊ายบายนะจ้า
Bye bye.
Tack tusen tack ปะ ปะ
Tusen tack. Welcome next time.
<laughs>
Mm,
โอ้โหเต็มปากใครใครชิมเต็มปากเลย
Oh, what is this? Can I try?
Try อีกแล้วป๊าป๊า
Is it same? Oh.
Same มาแหละ
Is it blue?
Oh.
อะไรยังไงเล็ก
Yeah.
ดีมากอร่อย
Good ดีมาก อร่อยเหรอแล้วจะเอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
I like to.
ป๊าป๊าสามแล้วมั้ง
Yes.
ป๊าป๊าชิมสามแล้ววะ
And half for you first.
เหรอ
Yeah.
พอชิมเจ็ดแล้ว
So, some half.
เหรอ
<laughs>